โดนคดีอะไรวะ
ยิงตำรวจ
ร้ายมาก ทำไมถึงยิงตำรวจอะฮะ
ตำรวจเขาโบก
แล้วมันยังไงอะ
แล้วทีนี้ก็ขับรถไปกับเพื่อน
เอ็งมากับเพื่อน
ใช่
ขับรถอะไรวะ
ขับรถกระบะ
อืม
แล้วก็ทีนี้เพื่อนมันพูดว่ายิงตำรวจไหม
จะไปยิงเขาเรื่องอะไรอ่ะมันมัน มีเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจกันมา หมางกันมาก่อนหรือเปล่า
มันห้าว
มึงขับรถเห็นด่านข้างหน้ามึงรู้ว่าตำรวจห้าว แล้วมันยังไงต่อวะไปตื่นเต้นวะ
ทีนี้ก็เลย ชักปืนยิงเลย
เพื่อนมึงบอกว่า ให้ยิงตำรวจเลย
ใช่
ทั้งที่เขาก็ยังเขาบอกยัง
โบกยิงเลย
เหรอ ตำรวจมีกี่คนวะ
สามสิบ
โอ้จะบอกว่าจะบอกว่าด่านลอยก็ไม่ใช่หรอก
ไม่ได้มากันเยอะเลยอ่ะ
ผมมาว่ามาหมดสนอ่ะ
สกัดจับแบบนี้
เขาคงรู้มั้งว่าแกกำลังเดินทางและในรถแกมีของผิดกฎหมายวะ
มี
นั่นไงอะไรวะ
อาวุธสงคราม
แกจะขนขนไปไหน
ไปรัสเซีย
ไปไกล
มึงขับกระบะไปรัสเซีย
ไปไกลอ่ะ
แล้วมีการยิงต่อสู้กันไหม
มี
ยิงกันมาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
เจ็ดสิบนาที
มึงก็บอกมึงก็บอกชั่วโมงกว่าก็ได้ โอ้มึงละเอียดมากเลยเจ็ดสิบนาที
บอกฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลต้องบอกเป็นเวลากัน
เหรอ แล้วเพื่อนแกเป็นเป็นไง
เพื่อนตาย
แล้วตำรวจ ตายกี่นาย
ตายหมดเลย
ใครจับ
เออก็ตำรวจตายหมดเลยแล้วใครจับมึงวะ แสดงว่าต้องไปเจออีกด่านหนึ่งอะ
เออ
เขาเขามีกำลังเสริม
โอ
อ๋อ้
สามสิบนายตายหมดเลย
ใช่
พอตายเสร็จปั๊บแกก็ผ่าด่านมา
พาด่านมา
แล้วไปไปไงต่อ
ไปเจอด่านที่สอง
อ่าโอเคเนี่ยด่านนี้แหละ
คุณนึกแล้วเห็นไหมล่ะ
ใช่ ไม่ไม่งั้นไม่โดนจับ
กูว่าแล้วมันต้องเจอด่านที่สอง
ใช่
แล้วด่านสองเป็นไงวะ
ด่านสองก็ยิง
ยิงละ
โอ้ยิงกัน
มึงคนเดียวเลยนะ
คนเดียวยิง มีมีกระสุนเยอะ
อ๋อเหรอ แล้วด่านสองตำรวจเยอะวะ
รอบนี้มาร้อยนาย
เพราะคดีอย่างแกมันต้องจับตายแล้วแหละ